ครับขอบคุณครับนี่ฮะ
สวัสดีครับ
ลูกบ้านมา อันนี้เป็นประธานหมู่บ้านนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากเดี๋ยวจะเอาจับฉลากเนาะ
วรนนท์บุญคำพานะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็รปภทั้งหมดเลย
ให้กับบ้าน คุณตาย
แม่บ้าน นี่
อันนี้คุณตายครับ
อันนี้ก็คือลูกบ้านอีกท่านนึง
ครับ
เห็น
ขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับเคยเกริ่นไว้แล้วข้างในอีกทีหนึ่งเนาะแล้วมาถามของประธาน ตรงนี้
ครับ
ผมเห็นข้างหลังเนี่ย อันนี้ของแท้เลยทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวให้ดู ครับของแท้ที่ลูกบ้านมามอบให้ฮะ
อ่าฮะ อ๋อให้กับทางด้านของรปภ
ครับทั้งหมดเลยฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็ทางด้านแม่บ้านอะไรทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเลย
นิติบุคคล ครับ
โอเคขอบคุณครับ แล้วก็ยังไงฝาก ประธานช่วยแนะนำหน่อยครับว่ามันทำไมเยอะอลังการขนาดนี้ครับ
อ๋อ ก็รายละเอียดตามป้ายชื่อของบ้านฮะ
โอ้โห เนี่ยฮะ
เยอะเยอะมาก
โอ้โห อันนี้บ้านเลขที่นะครับที่ให้นะ
บ้านเลขที่
ผมดูทั้งหมดเดี๋ยวตอนนั้นที่เกิดไว้กี่หลังคาเรือนนะครับ
เกือบ300ฮะ
โอ้โหแต่ของเนี่ยมันเยอะนะ เป็นร้อยเลยนะครับ ของเนี่ยมันเยอะเป็นร้อยเลยนะครับ เนี่ย
ครับ
แต่ละหมู่บ้านเนี่ย โหต้องบอกว่าหมู่บ้านนี้น่ารักมากอ่ะ แสดงว่าโอ้โหประธานนี่ เก่งนะครับ เก่งนะครับ ก็เป็นที่คุ้นเคยรู้จักกันดีนะฮะ ประธานวรานนท์บุญคำพานะครับ
ถ่ายให้จบเลยถ่ายให้หมดเลย
นี่ฮะ โอ้โหดูนะฮะดูนี่ครับ
ถ่ายหมดเลย
เนี่ยโอ้โหบ้านเลขที่เนี่ย 3172346ไม่ใช่เลขหวยนะ ไม่ใช่หวยนะ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่มอบให้ โอ้โหทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะครับ นี่โอ้โหยันผ้าห่มเลยนะฮะ
ก็พา
มีทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย และนี่เป็นของขวัญด้วย มีเป็นของขวัญนี่มีเปิดเซอร์ไพรส์ด้วยนะ มีให้ลุ้นมีให้ลุ้นนะครับ อันนี้มีให้ลุ้น โอ้โห โอ้มีข้าวสารด้วยอ่ะ และผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าตรงเนี้ยที่ได้รับมาทั้งหมดเนี่ย ประธานจะดำเนินการตรงนี้ยังไงต่อฮะเนี่ย
ก็จะจับ ฉลากแบ่งปันกับพนักงานทุกๆคนเท่าๆกันนะครับ
จับฉลาก โอ้ครับ
นะมีเครื่องปิ้งย่าง
ฮะ
นะ ม
รปภมีทั้งหมด
ี
กี่นายครับ
ทั้งหมด20
แล้วก็ทางของเจ้าหน้าที่แม่บ้านอะไรพวกนี้
เจ้าที่อีก 10กว่าคนฮะ
แล้วทางของนิตินะครับ
4 คนฮะ4 คน
4 คนผมรวมแล้วประมาณ30 ว่ามีชื่อผมติดด้วยหรือเปล่า
ครับครับ <laughs> ทั้งหมด
มันเยอะจริงๆนะต้องบอกโอ้โหนี่ออกมาโค้งเลยเนี่ยออกมาสุดโค้งเลยอ่ะเดี๋ยวขอถามอีกทีนึงครับให้แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ผมวรานนท์บุญกำภาครับเป็นประธานกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านชัยพฤกษ์รังสิตคลอง4นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่5ที่ผมเป็นประธานนิติบุคคลนะครับ
โอ้ของขวัญอย่างนี้ก็ทุกๆปีใช่ไหมครับ
ทุกๆปีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าหมู่บ้านชัยพฤกษ์น่ารักมาก โอ้โหทั้งของกินของใช้เลยแล้วมีแบบอย่างหรือการดำเนินการของที่ผ่านมาที่ตรงเนี้ยให้เป็นตัวอย่างพอสังเกต
ครับก็เราคณะทำงาน คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ เราก็ทำงานด้วยความจริงใจจริงจัง
อือฮึ
ใส่ใจสนใจความเป็นอยู่ของ
นะฮะ
สมาชิกหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย การรักษาความสะอาด
ครับ
แก้ปัญหาน้ำท่วมหรืออะไร เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อือฮึ
เราถึงได้ใจจากสมาชิกหมู่บ้านกลับมา
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วผมบอกได้เลยว่าดีไม่ดีใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงนะครับ นี่คือตัวชี้วัดนะฮะ ทั้งหมดทั้งหมดนี่คือตัวชี้วัดทั้งหมดเลย ไม่ต้องเอ่ยสรรพคุณใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับ ผลที่ได้มาแล้วเป็นตัวชี้วัดทั้งหมดก็คือเนี่ยสิ่งที่เห็นหมด ต้องบอกว่าโอ้โห เยอะมาก เยอะมาก นะฮะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับท่านประธานนะครับขอบคุณณที่นี้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ครับครับขอบคุณครับ